สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะวันนี้เรายังอยู่กับบทเรียนเรื่องอาหารกันอยู่นะคะ วันนี้คุณครูอยากจะให้เด็กๆทบทวนนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนไปแล้วแหละคราวที่แล้วนะคะ โดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 49 แล้วก็ 89 ค่ะ Good morning, everyone. Today we still going to study about meals. We are going to reviewing by doing exercising at page 49 and 89. Let's go. เด็กๆนะคะมาดูแบบฝึกหัดนะคะหน้า 49 กันนะคะ Now everyone, we are at page 49. Number one, listen and stick นะคะข้อที่หนึ่งนะคะ หน้า 49 คุณครูนะคะจะให้เด็กๆนะคะฟังแล้วก็ stick นะคะ listen and stick ฟังแล้วก็ติดนะคะ ติดอะไรมาดูนะคะบทนี้นะคะเราจะใช้สติกเกอร์นะคะ เราจะใช้สติกเกอร์ในบทที่ 5 นะคะ ติดในช่องว่างหมายเลขนะคะตั้งแต่ number 1 2 3 4 5 นะคะสติกเกอร์เอามาจากไหนสติกเกอร์นะคะ เด็กๆเปิดไปด้านหลังหนังสือแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็ไปดูที่ unit นะคะ unit 5 อยู่ด้านหลังแบบฝึกหัดนะคะ unit 5 นะคะนี่จะเป็นสติกเกอร์นะคะสติกเกอร์มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 นะคะ There are five sticker to use. เด็กๆมี 5 ภาพด้วยกันนะคะสติกเกอร์ที่เด็กๆจะใช้นะคะโอเค <coughs> โอเค Are you ready to listen? Listen carefully and you use a sticker. Stick on the space. Space number 1, space number 2, space number 3, space number 4, space number 5. Okay. If you're ready, listen carefully and use the sticker. Stick on the space. Number one.
Rice and fish. Rice and fish. Number two, meat and potatoes. Meat and potatoes. Number three, sausages and peas. Sausages and peas. Number four, cereal and toast. Cereal and toast. Number five, sausages and carrots. Sausages and carrots. โอเค ต่อไป go to the next นะคะ ข้อต่อไปนะคะ นักเรียนดู look at the table ดูตารางตรงนี้นะคะอ่ะคุณครูอยากจะขยายให้ดูนะคะในชีตต่อไปค่ะแบบฝึกหัดข้อ 2 นี้นะคะ <coughs> นี่ค่ะ ข้อ 1 นี่คือคำสั่งของเขานะคะครูเขียนมาให้ข้างบนแล้วค่ะ number one ก็คือช่องนี้นะคะ เขาบอกว่า These foods are plants. These foods are plants. อาหารเหล่านี้นะคะ เป็นพืชนะคะ เป็นพืช หมายความว่าช่องนี้นะคะ เด็กๆจะต้องใส่ชื่ออาหารนะคะ ที่เป็นพืชนะคะ พืชผลไม้ จะเป็นพืชผักผลไม้นะคะคำว่า plant วันนี้คำศัพท์ใหม่ เด็กๆจะได้คำว่า plants plants หมายถึงพืช ต้นไม้นะคะ เป็นพืช เป็นต้นไม้ได้หมดเลยนะคะคำว่า plants หรือหมายถึงผักต่างๆก็ได้นะคะ plants ที่เป็นพืชนะคะให้เด็กๆอ่านตามครูค่ะ plants plants นี่คือคำศัพท์ใหม่ของวันนี้นะคะมาดูข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 คือช่องนี้ค่ะ ช่องนี้เขาบอกว่า These foods aren't plants. These foods aren't plants. อาหารเหล่านี้นะคะ อาหารเหล่านี้ไม่ใช่พืชนะคะ ครูยกตัวอย่าง ข้อที่ 1เขายกตัวอย่างมาให้นะคะคำว่า toast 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 ก็คือขนมปังปิ้งนะคะ ขนมปังนะคะทำมาจากอะไร ขนมปังทำมาจากพืชนะคะ เช่นเอามันนะคะ มันสำปะหลัง หรือว่าเผือกต่างๆนะคะ เอามาทำเป็นแป้งขนมปังนะคะ แป้งสาลีนะพวกนี้นะคะ แป้งสาลีนะคะ ก็เอามาทำเป็นขนมปังนะคะ เป็น toast เอามาแปรรูปเป็น toast นะคะ ก็ทำมาจากพืชนะคะมาดูข้อ 2 ค่ะครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ These foods aren't plants อย่างเช่นนะคะ fish นะคะ fish ปลานะคะ ไม่ใช่พืชเด็กๆก็เขียนคำว่า fish ลงไปในช่องที่ 2 เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆมีตรงนี้ค่ะ เด็กดูในนะคะกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ จะมีให้นักเรียนเลือกค่ะ หรือ toast คำแรกเขาเลือกไปแล้วนะคะนักเรียนมาดูนะคะนักเรียนแยกอาหารเป็นสองอย่างนะคะอย่างแรกแยกเป็นประเภท plants ก่อนนะคะ อย่างที่สองคือ aren't plants นะคะหรือว่า cereal เป็นอะไร เป็น plants หรือ aren't plants นะคะ peas, rice, meat, fish, sausages, potatoes, carrot โอเคนะข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะให้เด็กๆใส่ชื่อช่องที่ 1 และช่องที่ 2 ค่ะ Go to the next ข้อต่อไปนะคะ Go to at page 89. Go to at page 89 ข้อต่อไปจะเป็นหน้า 89 นะคะ ให้เด็กไปที่หน้า 89 คำสั่งบอกว่า Trace the words. Trace the words ให้เด็กๆนะคะ trace ก็คือลากเส้นนะคะ ลากเส้นหรือทำเส้นให้มันคมชัดขึ้นนะคะ หมายถึงเราก็ลากเส้นประนี้นะคะ เขียนให้ชัดเจนขึ้นนะคะ Words ก็คือคำนะคะ แต่ละคำนะคะแต่ละคำให้เด็กๆ trace นะคะ เสร็จแล้ว ข้อไหนที่นักเรียน trace แล้ว อย่างเช่นข้อ1นะคะคำว่า beans, beans นักเรียน trace แล้วจะได้ออกมาเป็นคำที่ชัดเจนนะคะ แล้วเด็กก็ check correct นะคะ check correct นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปนะคะ beans นะคะข้อต่อไปเด็กๆก็ trace นะคะ trace the word นะคะ มีคำว่า carrots, cereal, fish, meat. Meat หมายถึงประเภทเนื้อนะคะ meat, peas, potatoes, Rice, sausages, toast โอเคไม่ยากค่ะ ให้เด็กๆ trace the words นะคะ and remember เด็กๆลากเส้นคำแล้วก็จำคำให้ได้นะคะโอเคในหน้าต่อไปนี้ก็คือเป็นสติกเกอร์ที่ครูยาให้ดูแล้วนะคะภาพสติกเกอร์นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปด้านหลังนะคะ สังเกตมันจะเขียนว่า unit 5 นะคะ unit 5 ตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์อยู่ 5 สติกเกอร์ให้เด็กๆได้เอามาทำนะคะ stick นะคะ stick แปลว่าติดนะคะ stick on the space นักเรียนก็จะได้มาติดบนช่องว่างตรงนี้นะคะโอเควันนี้ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้ไม่ยากเลย มีคำศัพท์นะคะ เพิ่มมาหนึ่งคำสำหรับวันนี้คือคำว่า plant plant แปลว่าพืชนะคะ พืชต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่หมายถึงสิ่งไม่ใช่หมายถึงสัตว์นะคะ คือ plants นะมีศัพท์เพิ่มมาหนึ่งคำนะคะ อย่างอื่นก็เด็กๆเป็นการทบทวนนะคะ โดยการทำแบบฝึกหัดค่ะมีข้อสงสัยอะไรเด็กๆนะคะ ถามครูมาทางไลน์ได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ See you later. Have a nice day, everyone.